สวัสดีค่ะทุกคนแน่นอนว่าจะต้องมีคู่นี้อยู่แล้วนะจ๊ะ มาแล้วค่ะกับปฐมบท คู่ชาแล้วก็พรูฟตอนที่1จ้า เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เสียงของพรูฟชายหนุ่มร่างเพียว ซึ่งยอมรับว่าตัวเองเป็นเกย์โบสที่ได้ทั้งรุกทั้งรับ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางรับซะมากกว่า พูดบอกกับเพื่อนขณะที่อยู่ในผับประจำที่กลุ่มมาบ่อยๆ อย่าหนีหายไปไหนนะมึง เข้าห้องน้ำเสร็จก็ไปดูฟางมันด้วย ไปดูดบุหรี่ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ยง เพื่อนในกลุ่มก็พูดบอกออกมานะคะ พรูฟก็พยักหน้ารับ แล้วก็เดินแยกไปที่ห้องน้ำ ผับนี้เป็นผับเกย์ค่ะ ไม่แปลกที่เวลาเดินผ่านโต๊ะไหนแล้วจะเห็นผู้ชายด้วยกันนั่งจูบหรือว่านั่งคลุกเคล้าด้วยกันไปมาอย่างไม่แคร์ใครนะคะ พรูฟก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เดินมาล้างมือ หันไปมองคนที่เดินเข้ามาในห้องน้ำก็ต้องชะงักไปนิด เพราะอีกฝ่ายหน้าตาดีไม่น้อยเลยค่ะ แต่พรูฟก็ไม่เคยคุ้นหน้าสักเท่าไหร่ พรูฟก็คิดว่าน่าจะเพิ่งเคยมาที่นี่กระมัง อะอะอะ เสียงแผ่วๆดังออกมาจากห้องน้ำด้านใน ซึ่งพรูฟและชายหนุ่มร่างสูงที่กำลังยืนทำธุระของตัวเองตรงโถปัสสาวะ ก็ได้ยินทั้งสองคน ก็เลยหันมามองหน้ากัน พรูฟก็ยักไหล่ นิดๆนะ เป็นเรื่องปกติของที่นี่ พรูฟก็พูดขึ้นอย่างไม่ใส่ใจ เพราะเป็นเรื่องปกติจริงๆ ในห้องน้ำนี่นะ อีกฝ่ายก็ถามกลับมา เฮ้ คนที่ ทำกันในห้องน้ำน่ะ เบาเสียงหน่อย บางคนเขาไม่ชิน พรูฟก็พูดเสียงดังขึ้น ก่อนจะเดินออกจากห้องน้ำ แล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อย ทิ้งให้ชายหนุ่มที่ยังอยู่ในห้องน้ำถึงกับอึ้งไปนิดเลย ก่อนจะยิ้มขำเบาๆ พอออกมาจากห้องน้ำพรูฟก็เดินไปตามหาเพื่อนตัวเอง ตรงที่ดูดบุหรี่ด้านหลังร้าน แต่ก็มาพบกับฟางที่กำลัง เศร้าเพราะถูกเคนมาเจอ เขาจึงได้พาเพื่อนกลับคอนโดด้วยกันค่ะ ไอ้เคน เดี๋ยวไปดูร้านที่เอกมัยกับกูหน่อย ชายหนุ่มร่างแกร่งเจ้าของร้านอาหารหลายสาขาก็เข้ามาหาเพื่อนตัวเอง ในบริษัทนะคะตอนนี้ แต่มึงไปทำธุระกับกูก่อน แล้วค่อยไปร้านมึง เคนก็พูดบอก พร้อมกับเก็บของ ไปไหนวะ ชาก็ถามกลับมาอย่างสงสัย บริษัท ตึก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  เคนก็บอกชื่อบริษัทที่จะไปนะคะให้เพื่อนรับรู้ ไปทำอะไร ชาก็ถามต่อ มึงจำที่กูบอกได้ไหมว่ากูไปคุยกับเด็กนั่นเมื่อวานเรื่องเงินที่มันเอาของน้องกูไป เคนก็ถามเพื่อนขึ้นมา ชาก็พยักหน้ารับ เออ จำได้ มึงบอกว่าให้เวลาเด็กนั่น2 วันเพื่อหาเงินมาคืนไม่ใช่หรอวะ แล้วจะไปทำอะไรอีก ชาก็
ขึ้นอย่างข้อง
ใจ วันนี้กูไปคุยเรื่องงานที่บริษัทนั้นมา แต่ไม่เจอเด็กนั่น พอกูไปถามทางผู้จัดการเขาบอกว่าเด็กนั่นลากะทันหัน มึงไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยหรอวะ เคนก็พูดขึ้นมา ชาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย มึงกำลังคิดว่าเด็กนั่นหนีหนี้มึงหรอ ชาก็สันนิษฐานขึ้นมาตามที่คิด เคนก็พยักหน้ารับ กูจะไปดักรอถามเพื่อนเด็กนั่นที่อยู่กลุ่มเดียวกันน่ะ เคนก็พูดบอกออกมา โอเค ชาก็ตอบรับก่อนที่เพื่อนทั้งสองคนจะพากันเดินไปที่ห้องทำงานของเคนและตรงไปยังบริษัทที่ฟางทำงานอยู่ ทั้งสองก็นั่งรออยู่ในรถที่ลานจอดนั่นแหละ นั่นไงเพื่อนของเด็กนั่น เคนก็ชี้ไปที่ชายหนุ่มร่างเพรียวในชุดทำงานกำลังเดินคุยโทรศัพท์อยู่ ชาก็ขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยเพราะรู้สึกคุ้นหน้าอีกฝ่ายอย่างบอกไม่ถูก แต่เขาก็ต้องลงจากรถพร้อมกับเคนเพื่อดักหน้าชายหนุ่มคนนั้นเอาไว้ ไม่ทราบว่ามายืนขวางผมทำไมครับ พรูฟก็ถามด้วยน้ำเสียงติดขุ่นนิดๆ เมื่อเห็นชายหนุ่มสองคนมายืนขวางเขา ฉันมีเรื่องจะถามนาย เคนก็พูดเสียงนิ่ง พรูฟก็เลิกคิ้วขึ้นนิดๆ ว่า พรูฟก็ถามกลับไปสั้นๆนะ วันนี้เพื่อนนายไปไหน เคนก็ถามต่อ ชาเองก็ยืนมองหน้าพรูฟพร้อมกับนึกได้ด้วยว่าเคยเจอที่ไหน เพื่อนผม คนไหนล่ะ ผมเป็นคนเพื่อนเยอะ พรูฟตอบกลับมาอย่างยียวน เพราะหมั่นไส้เคนอยู่แล้วที่พูดจาไม่ดีกับเพื่อนของเขา น้อง พี่ว่า ชารู้สึกว่าพรูฟพยายามกวนประสาทเคนอยู่จึงอยากจะปราม ผมไม่มีพี่ชาย พรูฟก็ตอบกลับไปทำให้ชาชะงักไปนิด เฮ้ย นี่พี่พูดดีๆนะ ชาก็สวนออกมา กลายเป็นเคนที่ต้องเข้ามาขวางเพื่อนตัวเองเอาไว้ ชาก็หงุดหงิดขึ้นมาทันที เมื่อเจอคนที่เสียมารยาทใส่เขาแบบนี้ บอกมาว่าเพื่อนนายที่ชื่อฟางไปไหน ไม่ใช่หนีหนี้ไปแล้วล่ะ เคนก็พูดพร้อมกับยิ้มเยาะๆ มันไม่ได้หนี มันมีธุระของมันบ้างสิ พรูฟก็เถียงออกมาทันที ธุระอะไร คงไม่ใช่ไปหลอกเงินคนอื่นมาใช้หนี้ฉันหรอกนะ เคนก็พูดขึ้นเสียงนิ่ง ปากเหรอที่พูดนะ ไม่ว่าฟางมันจะทำตัวยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่ามัน คุณไม่ได้รู้จักมันดีพอหรอกนะ พรูฟก็อดที่จะเถียงแทนเพื่อนไม่ได้ งั้นนายก็คงไม่ต่างจากเพื่อนสินะ ถึงได้คบกันได้น่ะ ชาก็อดที่จะพูดเหน็บพรูฟไม่ได้เช่นเดียวกัน พรูฟก็หันมามองหน้าชาตาเขียวปัด ก็เหมือนคุณสองคนนั่นแหละมั้ง ที่ปากไม่ดีพอกันถึงได้คบกันได้น่ะ พรูฟก็เถียงออกไปอีก ชาก็กัดฟันเล็กน้อย เด็กบ้าอะไรวะ มันน่าเตะสักที ชาก็ทำท่าฮึดฮัด พรูฟก็ยักไหล่อย่างไม่กลัวค่ะ เพราะยังไงก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมา แล้วทั้งสองก็มีหน้ามีตาในสังคม คงไม่ทำอะไรเขาแน่ๆ นี่คือสิ่งที่พรูฟคิดนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัว พรูฟก็บอกอย่างไม่ใส่ใจ แล้วรีบเดินไปที่รถของตัวเอง เคนก็มองตามด้วยสีหน้าครุ่นคิด เด็กฟางนั่นธาตุแท้เหมือนกับเพื่อนหรือเปล่าวะ ชาก็ถามเคนอย่างข้องใจ แล้วเขากับเคนก็เดินกลับมาที่รถพร้อมกับคุยเรื่องฟางกันอีกเล็กน้อย ก่อนจะไปที่ร้านอาหารของชาต่อ กูนึกออกแล้ว กูว่าเคยเจอเพื่อนของฟางที่ไหน ชาก็พูดขึ้นนะคะ เพราะว่าจำได้แล้วแหละว่าเคยเจอที่ไหน ที่ไหน เคนก็ถามต่อค่ะ ก็ที่ผับเกย์ที่เราไปไงล่ะ ที่กูชวนมึงไปเที่ยวครั้งนั้นแรกนั่นไง วันที่เคนรถคว่ำน่ะ ชาก็พูดขึ้น เคนก็เลยพยักหน้ารับ ก็คงไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละ ดูท่านิสัยคงไม่ต่างกัน เคนก็พูดออกมา ชาก็พยักหน้ารับ ทำไมมันติดต่อไม่ได้วะ เสียงของพูฟก็บ่นขึ้นนะคะ หลังจากที่นัดเพื่อนอีก2คนมาที่คอนโดหลังเลิกงาน เพราะว่าติดต่อหาฟางไม่ได้เลย มึงโทรคุยกับมันล่าสุดเมื่อไหร่ ยงก็ถามขึ้นเสียงเครียดเลยค่ะ คือตอนนี้ภาพตัดมาฝั่งทางด้านพูฟนะทุกคน เมื่อวานซืนตอนที่โทรมามันก็บอกว่าไอ้พี่เคนน่ะมันมาดักรอกูที่บริษัท พูฟก็พูดเสียงเครียดตอนที่บอกมันว่าไอ้พี่เคนน่ะมาดักรอกูที่บริษัทนั่นแหละ มันอาจจะยังยุ่งๆเรื่องแม่มันอยู่ได้ก็ได้มั้ง ยงก็เดาขึ้นมาค่ะ เพราะไม่อยากคิดไปไกล แต่มันก็น่าจะเปิดเครื่องคอยรับสายกูบ้างนะ เผื่อมีเรื่องงานอะไรด่วน แล้วอีกอย่างฟ่างมันไม่เคยเงียบไปแบบนี้เลยนะ พวกมึงก็น่าจะรู้ดี พรูฟก็บอกออกมา แล้วมันจะหายไปไหนวะ ทอมก็ถามออกมาด้วยความข้องใจเช่นเดียวกัน พรูฟก็นิ่งเงียบแล้วถอนหายใจออกมาเบาๆ กูกลัวเกิดเรื่องไม่ดีกับมันว่ะ กูสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ พรูฟก็พูดบ่นขึ้นมาเพราะเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ กูว่ารอดูพรุ่งนี้ก่อนละอีกวันละกัน ไม่แน่มันอาจจะอยากอยู่เงียบๆคิดอะไรของมันบ้างก็ได้ หรือก็กำลังยุ่งกับเรื่องติดต่อใช้หนี้ให้แม่มันนั่นแหละ ยงก็พยายามที่จะคิดในแง่ดีนะ กูก็หวังให้มันเป็นแบบที่มึงพูดละกัน พรูฟก็พูดพร้อมกับทิ้งตัวลงนอนบนเตียงอย่างเหนื่อยๆ แค่นั่งคิดนั่งกังวลเรื่องเพื่อนรักเขาก็เหนื่อยแล้ว เออ คืนนี้ไปตื๊ดกัน กูเป็นเจ้ามือ ยงก็พูดชวนเมื่อนึกขึ้นได้ ใครวะ ทอมก็ถามกลับ ส่วนพรูฟก็นอนมองหน้าเพื่อนด้วยความอยากรู้ พี่สินน่ะ ยงก็บอกยิ้มๆ คนที่มึงสอยได้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะ พรูฟก็ถามกลับไปเพราะพอจะจำได้บ้าง ใช่เลย พี่เขาบอกให้กูชวนเพื่อนไปด้วยก็ได้ เพราะเขาจะชวนเพื่อนมาเหมือนกันไปกับกูนะ เผื่อพวกมึงจะได้ติดไม้ติดมือกลับไปบ้างไงล่ะ ยงก็บอกกลับมาอย่างขำๆ เออ ก็ดีเหมือนกัน กูอยากไปเต้น มึงอะไปด้วยกันนะ อย่าเพิ่งเครียดเรื่องไอ้ฟ่างเลย รอดูพรุ่งนี้อีกที ทอมก็พูดพร้อมกับเอาเท้าเขี่ยขาพรูฟ พรูฟก็นอนนิ่งคิดก่อนจะพยักหน้ารับ เออ ก็ได้วะ ขืนกูอยู่คนเดียว กูได้เครียดเรื่องไอ้ฟ่างแน่ๆ พรูฟก็ตอบกลับมาตกลง ก่อนที่ทั้งสามคนจะคุยกันเรื่องอื่นๆ แล้วรอเวลาเตรียมตัวไปท่องราตรีกันในคืนนี้ จะไปอีกแล้วเหรอวะ ออฟก็ถามชาขึ้นมา เมื่อชามาชวนไปเที่ยวผับเกย์ค่ะ ที่เคยไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอีกครั้ง เออดิวันนี้พวกเราอะรีบกลับ เลยยังไม่ได้เจออะไรดีๆบ้างนี่วันนั้นพวกเรารีบกลับก็เลยยังไม่ได้เจออะไรดีๆบ้างนี่หว่า ชาก็บอกมายิ้มๆ แล้วมึงชวนไอ้หินกับไอ้เคนยัง ออฟก็ถามออกมาอีก ไอ้หินมันอยู่เวรส่วนไอ้เคนมันคงไม่อยู่หลายวันว่ะ ชาก็บอกกับเพื่อนกลับไปเพราะเมื่อวานเขาโทรหาเคนจึงได้รู้ว่าเคนน่ะพาฟางไปยังเกาะส่วนตัวที่จันทบุรี แปลว่ามีมึงกับกูสองคน ออฟก็ถามออกมาอีก ชาก็พยักหน้ารับค่ะ แล้วมึงรับประกันได้ไหมวะว่าเราสองคนจะปลอดภัย ออฟก็ถามออกมาอย่างลังเล มึงกลัวอะไรของมึงเนี่ยครับเพื่อน ชาก็แกล้งถามออฟ เออ ไปก็ได้วะ ออฟก็ตอบตกลงอย่างเสียไม่ได้ ทำให้ชายิ้มอย่างพอใจ เสียงเพลงที่ดังก้องไปทั่วผับทำให้หลายคนลุกขึ้นมาวาดลวดลายกันอย่างสนุกสนาน กลุ่มของพรูฟก็เพิ่งมาถึง ซึ่งคนที่นัดไว้กับยงซึ่งคนที่นัดกับยงไว้มานั่งรออยู่ก่อนแล้วนะคะ พี่ศิลป์สวัสดีครับ ยงก็ยกมือไหว้คู่ค้าคนใหม่ของตัวเอง ก่อนจะพยักหน้าให้เพื่อนๆอีกสองคนนั่งลงที่โซฟาด้วยกัน ก่อนจะแนะนำให้เพื่อนๆของศิลป์รู้จักกับเพื่อนของตัวเอง เครื่องดื่มครับน้องพรูฟชายหนุ่มที่ชื่อว่ากายก็รับแก้วเครื่องดื่มมาจากพนักงานแล้วส่งให้พรูฟนะคะที่นั่งอยู่ข้างๆเขา ขอบคุณครับพรูฟก็ตอบรับก่อนจะยกแก้วขึ้นมาดื่มพร้อมกับมองไปรอบๆร้านเพื่อจะเจอคนรู้จัก กายที่นั่งอยู่ข้างพรูฟก็พยายามชวนพรูฟคุยนะถามไถ่นี่นู่นนั่นไปเรื่อยพรูฟก็ตอบกลับไปตามมารยาทพอเริ่มดึกคนก็เริ่มเยอะเสียงเพลงก็ดังเร่งเร้าให้นักท่องราตรีโยกตัวกันอย่างสนุกสนานพรูฟต้องทำงานตอนเช้าก็เลยไม่ค่อยดื่มมากเท่าไหร่นะคะอีกอย่างเขาก็พะวงแล้วก็ห่วงเรื่องของฟางด้วยพรูฟก็นัดแนะใครไว้หรือเปล่าครับพี่เห็นพรูฟนั่งกดมือถืออยู่ตลอดเวลาเลยกายก็ถามขึ้นโดยยื่นหน้ามาพูดใกล้ๆหูของพรูฟเพื่อนสนิทกลุ่มผมนี่แหละครับพอดีผมติดต่อเขาไม่ได้ก็เลยเป็นห่วงพรูฟก็ตอบกลับมาตรงๆกายก็พยักหน้ารับพรูฟก็ถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วหันไปมองรอบๆก่อนจะขมวดคิ้วเข้าหากันเมื่อเห็นใครบางคนที่คุ้นตาเพื่อนไอ้พี่เคนนี่หว่าพรูฟก็พึมพำคนเดียวเบาๆแล้วคิดสันนิษฐานขึ้นมาว่าเพื่อนของเขาเงียบหายไปเกี่ยวกับเคนหรือเปล่าเดี๋ยวผมมานะครับขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนพรูฟก็หันไปบอกกับกายให้พี่ไปเป็นเพื่อนไหมกายก็ถามขึ้นมาพรูฟก็เลยส่ายหน้าทันทีไม่เป็นไรครับผมมาที่นี่บ่อยพรูฟก็พูดขึ้นแล้วรีบเดินชิ่งไปทางห้องน้ำเพราะเห็นชาเพื่อนของเคนกำลังเดินไปทางห้องน้ำพอดีพรูฟก็มองออกว่ากายสนใจตัวเองอยู่นะคะแต่ตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์อยากจะสานต่อกับใครทั้งสิ้นพรูฟก็เดินมองหาชาทันทีพรูฟก็เดินตามชาเข้าไปในห้องน้ำชาก็เดินไปตรงโถปัสสาวะนะแล้วก็ปลดซิปกางเกงเพื่อปลดปล่อยขณะที่กำลังฉี่อยู่นั้นก็รู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างๆนี่คุณพรูฟก็ยืนมาหยุดอยู่ข้างๆชาแล้วทำให้ชาหันมาก่อนจะสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเห็นพรูฟมายืนอยู่ข้างๆตัวเองแบบนี้เฮ้ยมายืนทำอะไรตรงนี้ชาก็พูดพร้อมกับเบี่ยงตัวเล็กน้อยเพื่อไม่ให้พรูฟมองเห็น ตัวเองอะนะ พรูฟก็เหล่ตาลงนิดๆ ก่อนจะยกยิ้มนิดๆ ผมไม่พิศวาสเข็มเล็กๆหรอก ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ พรูฟก็พูดขึ้นทำให้ชาจ้องหน้าพรูฟเขม็ง ปากดีจังเลยนะ เดี๋ยวก็โดน ชาก็ถามออกมา พร้อมกับเก็บ แบบ กางเกงตัวเองให้เรียบร้อย หลังจากที่ ฉี่เสร็จแล้วพรูฟก็เบะปากใส่ ชาก็ยื่นมือไปบีบปากของพรูฟอย่างนึกหมั่นไส้เฮ้ยไอ้บ้าแม่ง ยังไม่ได้ล้างมือเลยแล้วมาจับปากผมเนี่ยนะ พรูฟก็โวยวายพร้อมกับปัดมือชาออกอย่างรวดเร็ว คนที่มาเข้าห้องน้ำก็มองทั้งสองคนเล็กน้อย แต่ที่แบบนี้มันไม่ค่อยมีใครสนใจกันเท่าไหร่นะคะ จะรังเกียจทำไม คนอย่างนายน่าจะชอบไม่ใช่หรือไง ชาก็แกล้งว่า ความจริงชาเห็นพรูฟมากับกลุ่มเพื่อนแล้วแหละ ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าพรูฟจะเห็นเขาแล้วก็จำเขาได้หรือเปล่า พรูฟก็เอาแขนเสื้อมาเช็ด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 ปากตัวเอง กับ พร้อมกับทำหน้ารังเกียจชาเต็มที่นะ ชาก็เดินไปล้างมือโดยมีพรูฟเดินตาม มาติดๆ มาหาเหยื่อในห้องน้ำหรือไง ชาก็ถามกลับไปอีก ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ พรูฟก็พยายามไม่พูดหยาบคายมากนักนะ จะอ่อยฉันว่างั้นเถอะ ชาก็ยืนกอดอกพิงขอบล้างมือ แล้วเลิกคิ้วมองพรูฟ อย่ามาสำคัญตัวเองผิด คุณไม่ใช่สเปคผมเลยสักนิดด้วยซ้ำที่ผมจะคุยกับคุณ เพราะผมอยากถามเรื่องบางเรื่องเท่านั้น พรูฟก็พูดขึ้น ถามอะไร ชาก็ถามกลับไปเสียงปกติแต่สายตาก็สังเกตใบหน้าและร่างกายของพรูฟไปด้วย เพื่อนคุณที่ชื่อเคนไปไหน พรูฟก็ถามเกริ่นขึ้นมาก่อน จะอ่อยไอ้เคน ชาก็แกล้งถามทำให้พรูฟหน้าบึ้งทันที ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่พิศวาสพวกคุณหรอก ผมอยากรู้ว่าเพื่อนคุณทำอะไรเพื่อนผมหรือเปล่า ผมติดต่อเพื่อนผมไม่ได้ พรูฟก็พูดออกมา ชาก็นิ่งไปนิด เขารู้ดีว่าเคนพาฟางไปไหน แต่เขาไม่คิดจะบอกพรูฟง่ายๆหรอก ทำไมถึงคิดว่าเพื่อนฉันจะทำอะไรเพื่อนนาย ชาก็แกล้งถามไปอีก ก็เพื่อนคุณมาหาว่าเพื่อนผม จะหนีหนี้ไม่ใช่หรือไง เมื่อวานซืนผมยังติดต่อเพื่อนผมได้อยู่เลย แต่อยู่ๆวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ติดต่อไม่ได้ ผมถึงได้มาถามคุณนี่ไง เพราะเพื่อนผมมันไม่เคยมีปัญหากับใครนอกจากเพื่อนคุณ พรูฟก็พูดตามที่ตัวเองสันนิษฐาน อยากรู้จริงๆหรอ ชาก็ถามพร้อมกับมองพรูฟ ตั้งแต่หัว จรดเท้า พรูฟก็มองชาอย่างไม่พอใจเท่าไหร่นัก คุณพูดแบบนี้แปลว่าคุณรู้ว่าเพื่อนผมหายไปไหน พรูฟก็พูดดักออกมา ชาก็ยกยิ้มนิดๆนะคะ ใช่ ผมรู้ ชาก็ยอมรับออกมาทำให้พรูฟรีบคว้าคอเสื้อของชาไว้ทันที เพื่อนคุณพาเพื่อนผมไปไว้ไหน บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณแน่ๆ พรูฟก็โวยวายออกมาอีกทันที มีหลักฐานอะไรไม่ทราบ จะแจ้งจับพวกฉันนะฮะ อีกอย่างนายไม่คิดบ้างเหรอ บางทีเพื่อนนายอาจจะเป็นคนตามเพื่อนฉันไปเองก็ได้นะ ชาก็พูดแค่ต้องการจะยั่วยุยั่วยวนพรูฟเท่านั้นแหละค่ะ บ้าเอ้ย พรูฟก็สบถออกมาพร้อมกับเหวี่ยงหมัดเข้าไปใส่หน้าชา แต่ชาก็หลบได้ทัน ก่อนจะเป็นฝ่ายเอาท่อนแขนแกร่งตวัดล็อกคอของพรูฟจากทางด้านหลัง ตัวของชาจะใหญ่กว่าพรูฟพอสมควรนะคะทุกคน โถโถโถเด็กน้อย จะต่อยคนอื่นน่ะ หัดเรียนรู้การกำหมัดก่อนดีกว่านะ ชาก็พูดแกล้ง พรูฟก็ดิ้นไปมาแต่ไม่ยอมหลุด ปล่อยนะไอ้แก่ พรูฟก็ว่าออกมาทำให้ชาหน้าตึงไปนิด ก่อนจะแกล้งล็อกคอพรูฟให้แน่นขึ้นอีกนิดค่ะ คนอื่นๆก็มองเห็นว่าสองคนน่ะเหมือน feel แบบหยอกล้อกันมากกว่าก็เลยไม่ได้เข้ามายุ่งนะคะ ว่าใครแก่ ชาก็ถามขึ้นมา พรูฟก็เห็นว่าตัวเองดิ้นไม่หลุดจึงคิดวิธีที่จะพ้นการล็อกคอของชา หมับอึก เชี่ยเด็กบ้า ปล่อยนะเว้ย เสียงของชาก็ดังลั่นเมื่อพรูฟใช้มือคว้าหมับไปที่ นั่นแหละค่ะ จุดอ่อนของชาแล้วบีบเต็มแรงทำให้ชาถึงกับร้องออกมาด้วยความไม่ไหวแล้ว ก็ปล่อยก่อนสิวะ พรูฟก็พูดเสียงแข็ง ชาก็ยอมปล่อยแขนของตัวเองที่ล็อกคอของพรูฟออก พรูฟจึงบีบส่งท้ายอย่างแรงแล้วปล่อยทำให้ชาถึงกับต้องแบบโอ้โหแบบโอดครวญเลย พรูฟก็หันมามองพร้อมกับยกยิ้ม น้องพรูฟมีอะไรหรือเปล่าครับ เสียงเรียกจากด้านหลังก็ดังขึ้นทำให้พรูฟหันไปมองก็เห็นว่าเป็นกายที่เดินเข้ามาอย่างแปลกใจ เพราะกายไม่ทันเห็นพรูฟกับชาทำอะไรก่อนหน้านี้ ไม่มีอะไรครับ ผมเข้าห้องน้ำเสร็จพอดี พี่กายจะเข้าหรอครับ พรูฟก็หันไปพูดกับกายแต่หางตาก็มองชาอย่างเยาะๆพี่มาดูพรูฟนะเห็นว่าหายมาสักพักแล้ว กายก็ตอบกลับไป อ๋อครับ เรากลับโต๊ะเถอะครับ พรูฟก็พูดพร้อมกับดึงกายออกไป เขาไม่อยากจะให้คนอื่นรับรู้อะไรมากนัก ชาก็มองตามหลังพรูฟไปอย่างเคืองๆ ไอ้ชา เป็นอะไรวะ เสียงทักจากเพื่อนของชาก็ดังขึ้น ออฟก็เดินสวนพรูฟกับกายเข้ามาอย่างงงๆ ที่ห้องน้ำพอดี สุดไม่ไหวและ เจ็บปะดิวะ ชาก็พูดขึ้นเสียงหงุดหงิด ตอนนี้เขาเริ่มจะ โอเคขึ้นบ้างแล้ว เป็นอะไรของมึง มึงแม่งปล่อยให้กูนั่งคนเดียว เสียวสันหลังชิบเลย ออฟก็บ่นออกมา เออเออ ออกไปที่โต๊ะกัน ชาก็พูด เมื่อเริ่มจะหายเจ็บแล้ว ชากับออฟก็เดินกลับมาที่โต๊ะของตัวเองค่ะ ชาก็มองไปที่โต๊ะของพรูฟอย่างเขม็งเลย ก็เห็นว่าพรูฟมองมาด้วยสายตาเยาะเย้ย มีใครที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่าวะมึง ออฟก็ถามขึ้น ชาก็ยกยิ้มที่มุมปากนิดๆ มี โคตรน่าสนใจเลย ชาก็พูดขึ้นทำให้ออฟหันไปมองหน้าชาทันที คนไหนวะชี้ให้ดูหน่อย ออฟก็ถามด้วยความอยากรู้ ชาจึงพยักหน้าไปทางโต๊ะของพรูฟที่นั่งตรงมุมห้องติดกับป้ายสีแดงนั่นไง คนที่ใส่เสื้อสีขาว ยืนด้านข้างคนใส่แว่น พรูฟก็ชี้พิกัดให้ออฟรับรู้ ออฟก็เพ่งมองตามที่ชาบอก เออ หน้าตาดีว่ะ แต่ก็หน้าคุ้นๆอยู่นะ ออฟก็พูดขึ้น แต่ชาไม่ได้สนใจเรื่องที่คุ้นหน้าอะไรเท่าไหร่ค่ะ เพราะเขาเคยเจอกับพรูฟมาก่อนแล้ว แต่กูว่ามีเจ้าของแล้วว่ะ ไอ้แว่นที่ยืนอยู่ข้างๆนั่นแหละ และจะบริการเอาใจดีชิป ออฟก็บอกออกมาตามที่ตัวเองเห็น ชาก็ยกแก้วเหล้าขึ้นมาดื่ม แต่กูว่าคนอย่างเด็กนั่น เอาเงินฟาดหัวเขาหน่อยก็คงทิ้งไอ้แว่นมาหากูแน่ๆ ชาก็พูดขึ้นอย่างมั่นใจค่ะ ออฟก็มองเพื่อนตัวเองอย่างงงๆ ชาไม่ได้เดินไปกวนอะไรพรูฟแต่อย่างไรนะคะ แต่ว่าก็นั่งดื่มอยู่ที่โต๊ะแหละ นั่งมองพรูฟจนใกล้เวลาที่ผับจะปิด มีหนุ่มน้อยหน้ามนคนหนึ่งก็เดินเข้ามาทักทายชากับออฟ เพราะทั้งสองคนหน้าตาดีหล่อเหลาด้วยกันทั้งคู่ แต่ชาก็ไม่สนใจค่ะ ตอนนี้เขาอยากจะแก้เผ็ดพรูฟมากกว่า เมื่อเห็นว่าโต๊ะของพรูฟกำลังจะเดินออกไปจากผับชาก็สะกิดออฟให้เดินตามออกไปทันที แล้วจะกลับกันยังไงครับเนี่ย กายก็ถามขึ้นเมื่อเดินมาที่ลานจอด เดี๋ยวผมพาพวกมันกลับเองครับ พรูฟก็ตอบกลับ เพราะมีเขาคนเดียวที่ไม่ได้เมามาก ส่วนยงกับทอมแทบจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่อะพายุงไปส่งเอง พรูฟไม่ต้องห่วงนะ สินคู่ค้าของยงก็พูดขึ้น ซึ่งพรูฟอะก็พอจะเดาได้ค่ะว่าทั้งสองคนอะจะไปจบที่ตรงไหน ให้พี่ขับรถไปส่งเองดีกว่าไหมพรูฟ พี่เมาน้อยกว่าพรูฟอีกนะ กายก็อาสาขึ้น พรูฟครับ แล้วที่เราตกลงกันล่ะ เสียงทุ้มของชาก็ดังขึ้นทางด้านหลังของพรูฟ ทำให้พรูฟหันไปมองทันที ตกลงอะไรของคุณ พรูฟก็ถามขึ้นอย่างข้องใจ พลางคิดสงสัยว่าทำไมชามาทักเขาแบบนี้ กายเองก็มองชาอย่างงงๆ แต่พอจะจำได้ว่าเจอกันในห้องน้ำตอนที่เขาไปตามพรูฟ เราสองคนยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ พรูฟบอกเองนี่ว่าผับปิดแล้วเราสองคนจะไปหาที่เงียบๆคุยกัน ชาก็พูดออกมาอีก ใครพูดกับคุณแบบนั้นบ้าหรือเปล่า พรูฟก็พูดเสียงดังใส่ชา กายก็เลยขยับมายืนบังพรูฟเอาไว้ คุณครับผมว่าคุณเมามากแล้วก็กลับไปเถอะ กายก็พูดไล่ไกลๆชาก็ยกยิ้มนิดๆผมไม่ได้เมา พรูฟไม่อยากรู้เรื่องที่เราคุยกันในห้องน้ำเพิ่มอีกนิดหรอ ชาก็แกล้งพูดดีๆกับพรูฟและยั่วพูดในสิ่งที่เคน และเกี่ยวกับเรื่องเคนและฟาง ที่เขาคุยกันค้างในห้องน้ำซึ่งทำให้พรูฟชะงักไปนิด คุณจะบอกผมตรงๆใช่ไหม ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนพรูฟก็ถามชาขึ้นอย่างลังเล ใช่อยากรู้เรื่องอะไรจะตอบให้หมดเลยแต่นายต้องไปกับฉัน ชาก็พูดเน้นเสียงพรูฟก็มองหน้าชาอย่างชั่งใจ จะไปคุยที่ไหนพรูฟก็ถามขึ้นมาค่ะ พรูฟครับรู้จักเขาหรอกายก็ถามขึ้นอีกทันที ก็รู้จักครับพี่กายกลับไปก่อนเถอะครับผมมีธุระต้องคุยกับเขา พรูฟก็พูดขึ้นกายก็มองหน้าพรูฟกับชาสลับกันไปมา โอเคครับเอาไว้พี่จะติดต่อไปนะ กายก็พูดยิ้มยิ้มพรูฟก็พยักหน้ารับค่ะก่อนที่กายจะเดินไปที่รถของตัวเองพรูฟก็หันมามองหน้าชา คุณมีอะไรพูดมาเลยผมต้องพาเพื่อนผมกลับบ้านพรูฟก็พูดขึ้นตอนนี้ทอมก็เข้าไปเมาหลับอยู่ในรถของพรูฟแล้ว พาเพื่อนนายไปส่งก่อนก็ได้แล้วค่อยมาคุยกันกับฉัน ฉันไม่รีบ ชาก็พูดยิ้ม ยั่วๆกลับไปนะคะเพราะรู้ว่ายังไงพรูฟก็จะต้องกลับมาแน่นอนเพราะว่าเขาเอาเรื่องของเคนและฟาง มาล่อซะขนาดนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พรูฟ ต้องการอยากจะรู้เพราะพรูฟเป็นห่วงเพื่อนมากๆและจุดประสงค์ที่พรูฟ เดินเข้ามาคุยกับชาในก่อนหน้านี้ถึงขั้นตามเข้าไปในห้องน้ำก็เพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่สนุกไม่แพ้กันนะคะ จะพยายามลงคู่นี้ในตอนเช้าทุกวัน ย้ำนะคะว่าแค่บอกว่าจะพยายามเพราะว่า แค่ลงคู่เคนกับฟางทุกวันนี้ก็ แทบจะไม่มีเวลาแทบจะไม่ไหวนะคะแต่ก็จะพยายามลงคู่นี้ให้ได้เหมือนกันนั่นหมายความว่าวันหนึ่งมันก็จะมี2ตอนถูกปะก็คือตอนเช้าก็เป็นคู่ชาพูฟตอนเย็นก็เป็นคู่เคนฟาง ก็ อย่าลืม ฟังกันเยอะๆนะคะ